วันนี้ผมมีการทดลองที่น่าสนใจการทดลองหนึ่งนะครับเป็นการทดลองเรื่องของแสงครับคราวนี้เนี่ยผมมี laser pointer นี่นะครับจะมาสาธิตให้ดูนะครับแสง laser pointer ที่เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับกับ laser pointer นะครับที่เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับคราวนี้เนี่ยผมก็ได้เตรียมน้ำหวานนี่นะครับที่เป็นน้ำเขียวกับน้ำแดงอยู่ในแก้วดูนะครับว่าเวลาผมใช้แสงเลเซอร์สีเขียวนะครับส่องทะลุผ่านน้ำหวานที่เป็นสีแดงกับสีเขียวเนี่ยจะมีแสงทะลุผ่านได้หรือเปล่าดูให้ดีนะครับอย่างนี้นะครับสีเขียวเห็นไหมครับ น้ำหวานสีแดงเห็นได้ว่าไม่มีแสงออกมานะครับแสงสีเขียวเนี่ยก็โดนดูดกลืนไปหมดเลยนะครับเห็นไหมครับในขณะที่ผมส่องผ่านน้ำหวานสีเขียวนี่นะครับผมก็จะเห็นลำเส้นสีเขียวทะลุผ่านน้ำหวานในแก้วนี้นะครับลำแสงสีเขียวเนี่ยทะลุผ่านแล้วก็มาตกอยู่ตรงบอร์ดสีดำด้านหลังนี้นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าผมมี laser pointer แสงสีแดงนะครับ เวลาส่องผ่านน้ำหวานสีแดงลำแสงก็ทะลุผ่านได้นะครับ แต่ในทางกลับกันสีเขียวเนี่ยถูกดูดกลืนไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนรูปทรง ของภาชนะที่ใส่นะครับผมมีภาชนะพลาสติกที่เป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมนี้แล้วผมได้เท น้ำหวานสีเขียวลงไปแล้วก็อีกรูปทรงหนึ่งก็คือเป็นรูป ครึ่งวงกลมนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าหากผมใช้อุปกรณ์ที่มีลักษณะที่แตกต่างกันแล้วก็ใช้ลำแสงเลเซอร์เนี่ย ยิงเข้าไปนะครับ มันจะเห็นเป็นยังไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องปิดไฟให้มันมืดลงนิดหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้แท่งพลาสติกครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ใช้แสงเลเซอร์สีเขียวนะครับลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเห็นว่าถ้าหากว่ามุมของเราเปลี่ยนไปนะครับการสะท้อนกลับหมดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับโดยที่ถ้าหากว่ามุมเป็น90องศาหรือมากกว่านะครับ แสงเนี่ยก็จะสะท้อนกลับหมดเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าน้อยกว่าเนี่ยมันก็จะทะลุ พลาสติกครึ่งวงกลมนี้ออกไปได้นะครับเราลองมาดูนะครับว่าหากว่าเราเปลี่ยน วัตถุ เป็น ภาชนะพลาสติกสี่เหลี่ยมนี้นะครับหากผมยิงลำแสงตรงนี้นะครับ จะมีการสะท้อนกลับชิ่งไปมานี่นะครับเห็น อย่างที่บอกว่าถ้าน้อยกว่า90องศาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีลำแสงบางส่วนเนี่ย หักเหออกไปนะครับแต่ถ้าพอประมาณสัก90มันก็จะสะท้อนกลับแล้วก็จะบางส่วนเนี่ยก็จะสะท้อน หักเหต่อไปนะครับชิ่งไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับของแสงน้องๆก็สามารถที่จะทำการทดลองนี้ได้เองที่บ้านนะครับ ลองดูสิครับ การสะท้อนกลับในลักษณะนี้เองที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมด เป็นปรากฏการณ์ที่เรานำมาประยุกต์ใช้ประโยชน์มากมาย เช่นการออกแบบเจียระไนเพชรเพื่อให้เกิดแสงแวววาว เส้นใยนำแสงหรือ optical fiber ก็ใช้ปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมดครับ ถ้าหากว่าน้องๆอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะครับ น้องๆก็ต้องทำการทดลองควบคู่ไปด้วยนะครับ เพราะว่าการทดลองนี้ทำให้เราเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะจดจำได้ดีกว่าการท่องจำอย่างเดียวครับ